สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทั้งสี่ภาค เอฟ ซี ในประเทศ และ เอฟ ซี ต่างแดนที่รักทุกๆท่านค่ะ วันนี้ช่อง นิดวี แฟมิลี่ อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมและรับฟังบทสัมภาษณ์ของดอกเตอร์กฤษพูดว่าอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
เครือข่ายของเรานะครับเป็นเครือข่ายสื่อออนไลน์ เพื่อความยุติธรรมนะครับรวมตัวกันทั้งหมดหกสิบเจ็ดช่อง เพื่อที่จะมายื่นหนังสือให้ กรรมาธิการ ศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะครับเมื่อ ท่านสสสมหญิงนะครับซึ่งเป็นเลขากรรมาธิการก็จะมารับหนังสือ นะครับแล้วก็ เรามาเพื่อแสดงพลังว่ากลุ่มของเรานะครับ ก็ ต้องการที่จะปกป้องต้องการที่จะ ช่วยให้วงการพระพุทธศาสนาของเรานั้น ไม่มีมลทินนะครับและกรณีของหมอปลาและคณะ ที่ทำแบบนี้ จุดประสงค์ก็คืออยากให้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับที่
อืม
คนอื่นๆที่อยากจะทำแบบนี้ ก็ได้สำนึกไว้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง นะครับเพราะมันไม่ได้ ช่วยวงการพระพุทธศาสนาเลยมันทำให้วงการพระพุทธศาสนาเสื่อมเสียซะด้วยซ้ำไปแล้วกรณีนี้ท่านรัฐมนตรีอนุชาอนุชานาคาสาย นะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ ก็ลงมา ดูแลเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็พร้อมที่จะ สั่งการให้สำนักพุทธศาสนา ทั่วทั้งประเทศ มาทำเรื่องนี้มันก็เป็นการปลุกนะครับแล้วก็ให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้ององค์กรที่เกี่ยวข้อง ได้ทำงานกันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนอกจากว่ามายื่นหนังสือแล้วก็มาให้กำลังใจคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมด้วย
ผม ครับผมอย่างกรณีที่แบบว่าอ่าหมอปลาเนี่ยนะครับบุกไปตามวัดต่างๆเนี่ย จำเป็นต้องมีใบอนุญาตไหมครับ
จริงๆมันมันไม่มีใครอนุญาตเขาหรอกครับคือ มันมันไม่มีใครอนุญาตเขาไปแบบเหมือนกับเป็นกลุ่มคือมีพวกมากลากไปนะครับแล้วปรากฏว่าเขามีชื่อเสียง เขาก็ทำอะไรได้ตามอำเภอใจ นะครับทางหน่วยราชการ ก็งงๆแล้วก็ เกรงเกรงกลัวๆนะครับเพราะราชการเรา ก็เป็นระดับจังหวัด จริงๆแล้วข้าราชการเราต้องปกป้องหลวงปู่แสงด้วยซ้ำไปแต่ ตกกระไดพลอยโจรนะครับเพราะจริงๆแล้ว ท่านผอ.สำนักพุทธศาสนายโสธรกับนายอำเภอป่าติ้วเนี่ยคงไม่รู้อะไรหรอกครับ ติดสอยห้อยตามไปแล้วพอมีเรื่องนี้ ก็ไม่มีความกล้าพอที่จะเบรกหมอปลาและคณะเพราะว่า ก็เห็นใจท่าน
ครับ แล้วอย่างกรณีที่นักข่าวนะครับ ร่วมมือกับหมอปลานะครับ ในการทำคลิปออกมาเนี่ย เพื่อทำให้หลวงปู่แสงเนี่ยนะครับ เสียชื่อชื่อเสียงแล้วก็ เหมือนเหมือนกำลังจะพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีอ่ะดร.กฤษมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ
เลวมากนะครับและจริงๆกรณีนี้ เป็นกรณีหลังนะครับจริงๆก็ทำอย่างนี้กันมาเยอะแยะมากมายแล้วเพราะว่าก็ต้องเห็นใจนะครับช่อง ช่องหลักๆสื่อกระแสหลักเพราะตอนนี้ ก็ล้มหายตายจากเพราะมัน ไม่มีเงินครับก็เลยต้องเล่นเรื่องพวกนี้แต่
อืม
เล่นได้นะครับแต่ต้องมีจรรยาบรรณ ไม่ใช่สร้างเรื่องสร้างราว ออกมาแล้วทำให้เสื่อมเสียนะครับแล้วก็ไป สนับสนุนคนชั่วคนเลวให้มีที่ยืนทางสังคม ผมว่าทางวงวงการสื่อนะครับก็ต้องทบทวนพิจารณาตัวเองก่อนที่พวกเรานะครับ สื่อมวลชน จะไปเรียกร้องให้ปฏิรูปทหารปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูปตัวเองกันก่อนดีที่สุดนะครับดูแลกันเอง จะดีกว่าแล้วก็ฝากช่องหลักๆและที่มีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยโดยเฉพาะผู้ประกาศข่าวพิธีกร ซึ่งเอาเงินเป็นตัวตั้ง พวกนี้ จะเรียกว่า สื่อมวลชนปลอมยังได้ครับเพราะมันไม่มีจิตวิญญาณไม่มีจรรยาบรรณในการนำเสนอ
ครับ คืออย่างตอนนี้นะครับ หมอปลารู้สึกว่านะครับ เหมือนจะยังไม่หยุดนะครับ ยังที่จะเดินหน้านะครับ เพื่อที่จะเหมือนเหมือนตั้งตั้งตัวเองเนี่ยเป็นเป็นเหมือนผู้รักษากฎหมายเนี่ย ในการที่จะ กำจัดดร.กฤษมีความเห็นว่ายังไงครับ
คือตอนเนี้ย เขาไม่หยุดแต่เขาสามารถไม่ทำอะไรได้แต่เขาไม่ได้สำนึกอะไรเลยตอนนี้ทนายเดชานะครับก็ออกมาพูดแล้วว่าหมอปลา ไปปรึกษาเขาเรื่องทนายแล้วก็จะตอบโต้จะแจ้งความคนที่ นำเรื่องราวเข้ามาลงอันนี้ถือว่าไม่สำนึก
อืม
ไม่สำนึกนะครับแล้วบอกปิดวาจาไม่ใช่ปิดวาจาครับแค่ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ คำว่าปิดวาจามันไม่ใช่มันไม่ใช่สำหรับคนอย่างหมอปลา
อืม
ปิดวาจามันเป็นคนสับสูงแล้วเขาก็ยังพูดอยู่ คลิปต่างๆยังพูดอยู่เพียงแต่ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อเท่านั้นเองใช้คำว่าปิดวาจา ทั้งหมอปลาทั้งสื่อที่นำเสนอเรื่องราวนี้ผมว่า ต้องพิจารณาตัวเอง นะครับส่วนจะไปบุกวัดไหนผมไม่กล้าครับ เพราะแต่ละวัด เขาก็เตรียมตัวเตรียมการที่จะ ปกป้องเพราะเขารู้แล้วไงตอนนี้เขารู้เส้นเห็นชาติแล้ว
อืม ครับ
ว่าแต่ก่อนหมอปลาไปเขาก็คิดว่าเป็นความหวัง
อืม
จะไปจับพระเร็วๆแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับ
ก็คงจะจบชีวิตไปแล้วครับตอนนี้ก็แก้เก้อแก้เขี้ยว คนก็จะลืมไป เขาก็ไปขายปลากระป๋องเขาก็ไปขาย อะไรของเขา
ก็
ตามนั้นนะครับ
ก็ตั้งแต่เอ่อที่เท่าที่เห็นดรกิจออกมาในสื่อใหม่ๆ
ครับ
ที่ดรพูดถึงเรื่องป้ายที่ห้ามหมอปลาเข้าวัด เอ่อท่านดรมองเห็นเหตุการณ์ข้างหน้าว่าเป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนบอกว่าวัดเนี้ยทำไมถึงกลัวหมอปลาเข้าไป แต่มีท่านดรคนเดียวที่ออกมาสวนกระแสตรงนั้นนะครับ ท่านดรมองมองเห็นอนาคตข้างหน้ายังไง
ผมผมเห็นเห็นแล้วตอนผมพูดเรื่องนี้นะมีคนโจมตีคนด่าผมเยอะมากเพราะตอนนั้นคนยังศรัทธาหมอปลาอยู่
ถึงได้ ใช่ครับ
นะครับมีแล้วผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน
ใช่
ก็มาเตือนผมว่า ให้เบาๆเพราะก็กลัวเพราะหมอปลาดังมาก แต่ผมไม่สนใจนะครับผมไม่สนใจผมคิดว่ามันไม่ใช่ ปรากฏว่า หลังมาสักพักหนึ่ง หมอปลาก็แพ้ภัยตัวเองตอนนี้คนก็เลย ก็เลยเชื่อผมตอนแรกด่าผมตอนนี้ก็มาเชียร์ผม
ใช่ครับ
นะครับผมมองเห็นแล้วเพราะผมติดตาม กรณีหมอปลาติดตามสื่อมวลชน ช่องที่ร่วมมือกับหมอปลามาตลอดแต่ผมก็เฝ้าดูอยู่ห่างๆแต่ถึงเวลามันไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครออกมาเลยเราก็ต้องออกมา ออกมาชนก่อนตอนนี้ก็มีคนออกมาตามผมเยอะแยะมากมายผมถือว่าผมก็ภาคภูมิใจ นะครับที่ได้ทำเพื่อ เบรกหมอปลาไว้ท่านมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้
ท่านดรเริ่มมองเห็นจุดที่ว่ามันจะจะมีความเสื่อมความอะไรพวกนี้เข้ามาตั้งแต่สักตอนไหนครับผม
ตั้งแต่ไปไปบุกวัด บุกวัดที่ ไอ้นั่นพระเลวจริงๆมีความสัมพันธ์กับสีกาจริงๆที่ที่ใส่ผ้าโคตรโคตรหัวเลย
พาดหัว
แต่ไปบุกแล้วก็ไปรุมกัน
อ่า
เป็นใช้แบบกองกำลังเหมือนมาเฟีย เราพระท่านผิดจริง
ครับ
แต่ มันไม่สมควรที่จะโดนแบบนั้นไปจี้ไปด่าทำไมตอนนี้หลวงปู่สายก็เหมือนกัน ตอนที่เขาพูดน่ะ แต่ผมเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่คือ พระผิดก็แค่จับสึกไปไม่เห็นต้องมาออกคงออกข่าวแล้วผมก็เป็นสื่อมวลชนอยู่แล้วผมรู้ว่าเขาทำคอนเทนต์ แต่มัน มันไม่ถูกต้องไม่ได้เข้าข้างคนผิดนะพระเลวมันสมควร สมควร ต้องโดนอย่างนั้นอยู่แต่ไม่ใช่หมอปลา หรือหมอปลาก็ไปแอบทำก็ได้ไปบอกเจ้าคณะจังหวัดไปบอกเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะก็แอบทำแล้วก็ไม่ต้องมีข่าวก็ได้ ก็จับสึกไปก็มาแถลงข่าวก็ได้ อันนี้มันมันไม่ถูกไม่ควรแล้วมันก็ เอา คนอื่นเป็นเหยื่อเพื่อที่ตัวเอง จะได้ดูดี ลักษณะนี้ผมเห็นมาตั้งแต่นั้นแล้วแต่ผมคิดว่ามันจบชีวิตแน่ แต่ไม่คิดว่าจะจบไวขนาดนี้
กรณีของวัดห้วยจระเข้ที่นครปฐมนะครับท่านท่านดรคิดว่ายังไงครับได้ได้ได้ติดตามข่าวนี้ไหมครับ ที่เอ่อเขาไปบุกแล้วก็เอ่อปรากฏว่าไม่มีความผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีก็ตามแล้วเขาก็ปิดข่าวก็เงียบไปไม่ใช่เฉพาะไปวัดนี้มีเยอะแยะนะครับแล้วก็มี สำนักต่างๆก็เจอมาเยอะแยะไม่มีความผิด อย่างกรณีที่แก้เกี้ยวหลังจากกรณีหลวงปู่แสงไปสำนักหนึ่งที่เขาทำน้ำมนต์ปรากฏว่าไม่มีความผิด ก็ยังเสือกไปบอกว่าทำไมต้องค่าครูร้อยเก้าสิบเก้า มันเสือกอะไรมันเขาจะร้อยเก้าสิบเก้าจะพันเก้าสิบเก้า คือมึงเป็นใครอ่ะเป็นเสือกอะไรเขาอ่ะ นะครับ ผมว่ามันไม่ไม่ควรมันเหลิงอำนาจมันหลงอำนาจคนอย่างนี้อันตรายนะครับ ถ้าใหญ่ใหญ่โตมีบารมี มีคนนับถืออันตรายอันตรายมากๆคนที่มีตรรกะมีจิตใจอย่างนี้นะครับ
ครับจากกรณีที่เอ่อรู้สึกจะเป็นนักข่าวช่องดังนะที่เคยแบบ อ่าพาหมอปลาเนี่ยมาในรายการบ่อยๆเป็นเป็นช่องดังนะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะ เริ่มเริ่มมาขุดประวัติหมอปลานะฮะ
ไม่กดทีเดียวแก้เกี้ยว
ขุดทีเดียวใช่ไหมครับ
ตอนนี้เชียร์แล้ว
เช็คแล้วใช่ไหมฮะ
เชียร์แล้วเอา ไปถ่ายที่ ที่บ้านแล้วก็บอกเนี่ยหมอปลาขนาดโดนกระแสนู่นกระแสนี้ยังทำความดียังนู่นนี่นู่นนั่นอยู่เลยเชียร์อีกแล้ว
อืม อืม อืม
ไอ้นักข่าวไอ้ข่าวช่องนี้พวกถ่ายข่าวช่องเนี่ย
ครับ
ที่ได้รางวัลเยอะๆผมว่าคนที่มอบรางวัลน่าจะไปเอาคือรางวัลที่เขาได้รับครับ
อืม
งานนี้อาจมีพังคู่นะครับไปด้วยกันถ้าเกิดยังเชียร์กันต่อนี่
ถ้าเชียร์ก่อนก็เดี๋ยวก็ตามกันไป
อ๋อ
ผมบอกให้ผมเตือนไว้เลยนะ คือถ้าคุณยังขืนจะเชียร์หมอปลาอีกนะเดี๋ยวคุณก็ตามหมอปลาไปติดๆนะครับและกลุ่มคนพวกนี้นะ ผมไม่เอาไว้นะครับผมพร้อมที่จะขยี้ ทุกคน หน้าไหนก็ตาม ถ้าทำไม่ถูกไม่ชอบมาพากลแล้วจะเป็นสื่อดังขนาดไหน ผมพร้อมจะขยี้ผมพร้อมจะชนกับสื่อเร็วๆเลยครับแต่คนดีๆสื่อดีๆก็มีเยอะแยะมากมาย ดังนั้นผมชื่นชมผมนับถือ ผมชื่นชมอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลคุณสุทธิชัยยุ่นคุณสุภาพที่กระต่าย คุณเทพชัยยอมแล้วก็อีกหลายหลายต่อหลายคน แต่ถ้าเป็นสื่ออย่างนี้มัน
ครับ
ต้องเจอผม
ครับ
แล้วท่านท่านดรจะมีมีแผนว่าจะไปร้องเรียนหรือว่าไปอะไรเกี่ยวกับสื่อพวกนี้ไหมครับที่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้อะไรเงี้ยฮะมีมีแผนว่าจะไปร้องเรียนไป เอ่อ เอ่อแนะแนวอะไรบ้างหรือไม่ครับผม
คือคือสื่อมวลชนนะครับคือ คนเราเข้าใจผิด ว่าสื่อมวลชนจะมีองค์กรมีสมาคมมีอะไรจริงๆแล้ว มันมันมัน มันไม่ได้คุมทั้งหมดมันไม่ได้ใครที่เป็นหัวหน้าสื่อสื่อแต่ละคนเป็นหัวหน้าตัวเองอยู่แล้วครับ คือไม่ใช่เราไปยื่นหนังสือกับองค์กรนี้แล้วเขาจะมาดูแลไม่ยิ่งองค์กรใหญ่ๆนะเขาไม่สนใจเลยเขาไม่เป็นสมาชิกสมาคมชมรมอะไรด้วยซ้ำไป อันนี้ต้องดูแลกันเองครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ไปยื่นอะไรหรอกครับก็ จะนำเสนอ ในช่องทางของผม ไม่ไปยื่นก็ก็ชนกันมีอะไรจะแก้ตัวเมื่อไรจะเถียงผม ก็เถียงมาเพราะเห็นปากเก่งปากกล้ากันทุกคน เถียงมามาดีเบตกันอะไรได้พร้อมเสมอผม นะครับ
อันนี้เป็นที่มาของสภาสื่อออนไลน์เพื่อความยุติธรรมใช่ไหมครับเพื่อที่จะ
ครับ
ใช่ครับ
ต่อสู้กับสื่อหลักใหญ่ๆที่
ใช่ครับ
นำเสนอ ข่าวด้านเดียว
สภาสื่อออนไลน์เพื่อความยุติธรรมเนี่ยเราตั้งขึ้นมาเพิ่งตั้งขึ้นมาตอนนี้นะครับว่าเรารวมตัวสมาชิกของเรามีหกสิบเจ็ดช่องตอนนี้ที่สมัคร หนึ่งเราก็เพื่อที่ จะนำเสนอข่าวที่สื่อกระแสหลักไม่นำเสนอหรือนำเสนอไม่ครบถ้วน เราก็จะเสนอเราจะเป็นคู่ขนานกับสื่อกระแสหลัก นะครับเราเราไม่ดังช่องไม่ใหญ่จริงแต่เราอาศัยเราเยอะ เราก็จะไปทิศทางเดียวกันแล้วเราจะทำในอุดมการณ์เดียวกันส่วนแต่ละช่องต่างๆกิจการภายในเราไม่ยุ่งกันนะครับเราจะรวมตัวกันถ้ามีกรณีอย่างหมอปลาอีก หรือ ต่อไปภายหน้าเราก็จะรวมกัน เราก็จะ ออกมาเพื่อที่ทำเรื่องราวเหล่านี้และที่สองเราก็จะ รวมพวกเรานะครับเพื่อที่จะใส่วิชาการใส่จรรยาบรรณไป ให้ แข็งแรง ขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ ลุยไปข้างหน้าโดยมีคน พึ่งพาได้ถ้าพึ่งสื่อกระแสหลักไม่ได้หมด ก็มาพุ่งพึ่งสื่อกระแสรองอย่างพวกเรา
ครับเอ่อท่านดร.กฤษครับได้คุยกับท่านทนายอนันตชัยบ้างไหมครับ
ไม่ได้คุยกันครับ
ไม่ได้คุยเลยนะครับแต่ได้ได้ทราบข่าวเนี่ยว่าทนายอนันตชัยก็คือรับเป็น
ครับ
ทนายของหลวงปู่แสงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับผม
ก็ดีนะครับเพราะว่า ทนายอนันตชัยถ้าพูดแล้วเสียงมันจะดัง
ครับผม
เขาไปจับเรื่องอะไรเสียงก็ดังแล้วก็ประวัติ
อืม
เขามีผลงานเยอะแยะในการที่ต่อสู้ เพื่อประชาชนเพื่อคนที่ถูกรังแกนะครับมันไม่ได้มาเพิ่ง มาดังตรงนี้เขาทำมานานมากวงการทนายความรู้จักท่าน นะครับ ก็ดีนะครับท่านมา เสียงก็จะดังขึ้นแล้วผม ทางพวกเราก็พร้อมที่จะช่วยที่สนับสนุนท่านถ้าท่านยัง ทำแบบนี้นะถ้าท่านไม่ชอบมาพากลก็อาจจะต้องเจอพวกเรา
ครับ
ฝากดรกิจพูดเชิญชวนยูทูบเบอร์
อืม
ว่าจะติดต่อทางไหนที่ถ้าเกิดจะสนใจเข้าร่วมกับสภาสื่อออนไลน์
ค่ะ
ให้ติดต่อไปทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube ช่องคุณกฤษดรกิจ ช่องทางไหนได้บ้างครับ
จริงๆแล้วสภานี้นะครับผม ไม่ได้คิดจะทำคนเดียวนะครับผมปรึกษาหลายช่อง แล้วเอ่ยชื่อได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ผมปรึกษาผมผมปรึกษามาดามลาเต้
ค่ะ
นะครับช่องแฉสิแฉหน้าแล้วก็ช่อง แฉยันเงาว่าให้เราถ้าจะทำอย่างนี้จริงๆแล้วมาดามลาเต้ ก็เป็นหลักนะครับผม ผมให้เป็นประธานนะครับผมจะเป็นเลขา แล้วสภาสื่อ ออนไลน์เพื่อความยุติธรรมก็จะไปจดทะเบียนเป็นสมาคม
ค่ะ
นะครับเพื่อที่ได้ต่อสู้ ได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ทั้งหลายก็ติดต่อมาทางผมนะครับ เฟซบุ๊ก ผมกิตพลเดชวิสัย inbox เข้ามาครับหรือติดต่อทางมาดามลาเต้
ค่ะ
ก็ได้สมัครมา
แล้วมีค่าใช้จ่ายไหมคะพอดีเพื่อนที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันน่ะเขาก็ยังไม่มีสังกัดเขาอยากจะสมัครอะไรเงี้ย
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับมามาใจมาอย่างเดียว
มามีแค่ใจพอ
เอามีแค่ใจพอนะคะ
ขอใจอย่างเดียวแล้วก็ใจที่ คือมารวมในสภาสื่อเนี่ย ใจ ต้องต่อสู้เพื่อ
ความถูกต้อง
ประชาชนเพื่อความถูกต้องเพื่อนำเสนอข้อเท็จจริงส่วนกิจการภายใน จะทำมาค้าขายจะ ขายสินค้าอะไรนี้ก็เป็นเรื่องภายในของแต่ละช่องนะครับไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
ขอให้มาด้วยใจรวมพลังเยอะๆ
แล้วแล้วอย่างนี้นี่ทางดรกิจมีเอ่อจะมีการแบบสัมมนาหรือว่าอบรมหรือให้ความปรึกษาทางด้านกฎหมายอะไรเกี่ยวกับพวกทางยูทูบเบอร์ทางสื่อเล็กๆพวกนี้ได้ไหมมีบ้างไหมครับ คิดว่าจะมีไหมครับ
ได้เลยครับปรึกษาทางมาดามลาเต้ทางผมก็ได้ถ้าพร้อมนะครับ
มีจัด meeting ใช่ไหมครับ
ถ้าอยากรู้เรื่องกฎหมายอาจจะเชิญทนายอนันต์ชัยมา
ครับ
อ่ะ
พูดก็ได้
อบรมสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะครับอยากรู้เรื่องอะไรเราก็เชิญผู้เกี่ยวข้อง มีหมดนะครับพวกนายตำรวจนายทหารอะไรผม ไม่ต้องไปมีพิธีรีตองมากแต่ มันอยู่ที่เนื้อข่าวอยู่ที่เรื่องราวที่เรานำเสนอ นะครับเพราะว่าถ้าไม่มียูทูบเบอร์นะเสียงผมไม่ดังพอ ตอนนี้ก็มีหลายช่อง ที่เอาผมออกผมก็ขอบคุณทุกช่องและที่คลิปของผมเอาเอาไปออกได้เลยไม่ต้องขออนุญาต นะครับ ให้แล้วก็ขอบคุณด้วย
ครับท่านดรกิจครับ มีอะไรฝากถึงหมอปลาครับผม
ก็หมอปลานะฟังนะเขาฟังอยู่แล้ว ฟังนะตอนนี้ตั้งสติดีๆนะแล้วก็สำนึกผิด แล้วก็ทบทวนตัวเองที่ทำไป สิ่งที่ตัวเองคิดว่าทำดีแล้วก็ก็ทำต่อไป นะแต่สิ่งที่ทำไม่ดี อย่าไปรู้อำนาจ แล้วก็ คล้ายๆล้างบาปสำนึกบาป จริงๆนะครับสำนึกบาปจริงๆนะหมอปลาน้ำฟ้านะสำนึกบาปจริงๆเดี๋ยวพี่น้องประชาชนให้อภัย นะครับแต่ถ้าอย่ามาอย่างนี้จะฟ้องคนนู้นจะฟ้องคนนี้ อย่าทำเลยตอนนี้ผมก็รอหมายจากหมอปลาอยู่ ฟ้องผมแน่ ผมไม่กลัว นะแต่อย่าทำเลยอย่าแก้เกี้ยวเลยตัวเองผิด ก็สำนึกผิดเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่เฉยๆก็ทำ ทำไปจะช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ทำไป เขาทำไปแบบที่ทำอยู่อะแต่อย่าไปรู้อำนาจนะ อย่าไปกดขี่ข่มเหงคนป่วยคนไข้นะอย่าไปใช้วาจา ไม่ดีนะคนเท่ากันทุกคนนะเขาจะป่วยเขาจะเป็นจิตเวช เขาก็เป็นคนนะครับหมอปลาก็ฟังด้วยแล้วก็น้ำฟ้าด้วย ของผัวเมียภรรยาก็ฝากถึง อย่างนี้นะหรือพร้อมจะเจอกับผม ก็ได้นะครับทุกรูปแบบเลย นะครับเพราะเขาเป็นนักเลง ขอให้เป็นนักเลงจริงเลยอย่าเป็นอันธพาล ผมชื่นชมนักเลง แต่ผมไม่กลัวอันธพาล
ที่ขออีกคำถามครับเอ่อ อย่างเช่นกรณีที่ผ่านๆมานะครับแล้วก็ทางสื่อใหญ่บางสื่อที่ไปสัมภาษณ์แหล่งข่าว ไปเอาแต่เสียงมานะครับแต่ว่าในการที่เล่าข่าวไปตามเนื้อสัมภาษณ์ในวันนั้นอะไรเงี้ยอย่างกรณีหลายๆกรณีที่ผ่านมา การก็การการสัมภาษณ์จะมียูทูบเบอร์ เอ่อถ่ายถ่ายทอดสดคู่ขนานไปด้วยแต่ว่าสื่อใหญ่เอาไปออกช่วงเย็นเดี๋ยวจะกลายไปอีกคนละเรื่องกันถ้าอย่างนี้เนี่ยมันมีแนวไหนที่จะ ห้ามปรามปราบปรามหรือว่าเอาผิดอะไรกับทางทางสื่อพวกนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกครับมันก็ต้องอยู่ที่จิตสำนึกแต่จริงๆไปแจ้งความได้นะ นะผมเจอมาด้วยตัวเองและหลายคนก็เจอเพราะว่าเขามีธงอยู่แล้ว บางทีเขาส่งนักข่าวไปก่อนเลยด้วยซ้ำไป ไปหลอกคนนู้นคนนี้ให้ทำนู้นทำนี้ แล้วหลายคนก็ก็ไม่รู้เท่าทันนะโอ้โหสื่อมวลชนมาสัมภาษณ์ก็พูดไปหมดเลยแล้วเอาไปยำในรายการ ครับนี่มันเลวมากมันเป็นสื่อมวลชนที่เลวจริงๆนะครับเพื่อที่ ผลประโยชน์ของตัวเอง ก็ทำอะไรไม่ได้จะไปแจ้งความได้นะครับหรือไม่แจ้งความก็ ร้องเรียนมาทางผมเดี๋ยวผมจะช่วยพูดให้เอาหลักฐานมาเดี๋ยวผมจะแฉให้ผมจะขยี้ ขยี้ทุกคนขยี้ทุกตัวที่ทำไม่ดี นะครับเพื่อที่จะยกระดับสื่อมวลชนประเทศไทย ให้มัน เป็นมาตรฐาน ให้คนเขานับถือ
ก็ก็กรณีที่ ท่านดรออกมา ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อเนี่ยท่านดรมีความหวั่นใจอะไรไหมเพราะว่า ดรมาคนเดียวโดดๆไม่มีแบ็คไม่มีอะไรเขาเขาดูเหมือนเขาจะใหญ่จะโตกันทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยใครจะทำอะไรเขาไม่ได้
ไม่หวั่นไม่ไม่หวั่นใจเพราะว่ามัน
ถ้ากลัวก็ไม่มาใช่ไหมครับ
มันไม่มีไม่มีอะไรจะเสียครับมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ ไม่มีใครทำอ่ะถ้ามีคนมาทำนะผมก็ไม่ออกมาทำ อันนี้ไม่มีใครอ่ะผมก็เฝ้าดู หลายต่อหลายคนก็ไม่มีใครที่จะมางัดไก่พวกนี้ไอ้พวกตัวเจ๋งๆพวกนี้ ผมดูแล้วก็ต้องมีผมคนเดียวครับเพราะว่า มันต้อง มันต้องบ้าพอนะครับถึงจะทำเรื่องนี้ได้ก็รออยู่ครับรอ รอตอนแรกก็ตัวคนเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็มีพวกเยอะ ผมก็เพิ่งรู้ว่าคนเกลียดคนที่ผมขยี้เยอะมาก เพิ่งรู้นะครับตอนแรกก็ไม่รู้ แต่ตอนที่ทำให้มีกำลังใจก็ก็พร้อมที่จะชนนะครับแล้วก็ ก็ไม่กลัวอะไรหรอกครับแต่ถามว่ากลัวตายไหมกลัวครับแต่บางที เราไม่โดนยิงตายขับรถตกน้ำตายก็ตายเหมือนกันครับก็อยู่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรคนไม่ตายมันไม่ตาย
แล้วทางดรจะฝากอะไรให้กับทางประชาชนทุกๆท่านไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องเบาะแสข้อมูลอะไรเงี้ยเราต้องเราฝากขอฝากไหม
คนที่โดนสื่อมวลชน ไปเหมือนกับ ไปสัมภาษณ์ไปทำให้
ไม่ได้รับความเป็นธรรม
เสียหายไม่ได้ความธรรมแจ้งมานะครับ แจ้งมาแจ้งมาทาง inbox ผมแจ้งมาทางช่องต่างๆนะครับ ช่อง ของมาดามลาเต้ หลายต่อหลายช่องนะครับแจ้งมา แล้วเดี๋ยวถึงกันหมดนะครับและอันที่สองก็คือพี่น้องประชาชนเวลาเสพข่าว เสพหลายๆช่อง เสพหลายๆช่องนะครับสมมติว่าถ้าเป็นข่าวการเมืองอ่ะถ้าเราดูไวทีวีเราก็ต้องดูท็อป นิวด้วย นะครับเราดูช่องนี้เราก็ต้องดูด้วยหลายๆช่องถ้าเป็นช่องเดียวนะครับมันเป็นจิตวิทยา ดูสักปีหนึ่งเราจะเชื่อเลย ต้องดูหลายๆช่องแล้วก็ใช้ใช้สติปัญญาอย่าให้ต้องรู้เท่าทัน สื่อ นะครับ แล้วเราก็จะ จะจะจะแบบไม่หลงประเด็น
อันนี้ก็คือฝากให้ประชาชนทั่วไปนะครับ เพราะว่าก็ตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมอยู่ก็เยอะอยู่แล้วก็อาจจะมีชมอีกต่อเนื่องไปอีกนะครับเพราะว่าของเรามันจะเป็นสื่อ YouTube มันจะค้างอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับ
ครับผมคำถามปิดท้ายนะครับ ก็ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับคำถามนี้นะฮะ อยากจะถามว่านะครับ หมอผีนะครับ ตายเพราะผีจริงหรือเปล่าครับ
หมอผีตายเพราะผีหรือหมอผีตายเพราะเมียครับ
คือ มันมันโด่งดังมาจากโซเชียลนะครับมันก็ดับเพราะโซเชียล คือใครก็ตามที่
อืม
ตรรกะไม่ดีความคิดไม่ดีจิตใจไม่ดี มันต้องมีอันเป็นไปครับสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ทำร้ายใครหรอกครับ ตัวเขาเองจะทำร้ายตัวเขาเอง และถึงวันมันจะออก
อืม
ส่วนคนที่ หลงผิดไปนะครับอย่าง
ครับ
ผู้ประกาศข่าวพิธีกรต่างๆก็ปรับตัวนะครับปรับตัวอย่าไปเลิก ปรับตัวทำให้ตัวเองเป็นสากลแล้ว ประชาชนเขาจะกลับว่าเขาจะไม่ไม่ด่า ไม่ถุยน้ำลายใส่
อืม
จะปรับตัวได้ครับไม่ได้เสียหายอะไรที่ช่องหลักๆเพราะเงินทองมัน เอาพอประมาณไม่ต้องไปเอากระแสเรตติ้งมาก มีจรรยาบรรณมีใจอย่าไปทำร้ายรังแก ประชาชนอย่าไปทำร้ายรังแกอะไร ก็นั่นแหละครับ
อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลค่ะ ช่อง นิดวีแฟมิลี่ ขอเป็นกำลังใจให้ดร.กฤษและทีมงานทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราสองคนด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ